ภาวะเศรษฐกิจการเกษตร กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่างหนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และแนวโน้มปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ผลิตภัณฑ์มวลรวม ณ ราคาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่างหนึ่ง มูลค่ารวมทั้งสิ้น สามแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบหก ล้านบาท จำแนกเป็น ภาคเกษตร หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ สามสิบจุดสามหก ของผลิตภัณฑ์มวลรวม กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่างหนึ่ง และภาคนอกเกษตร สองแสนห้าหมื่นแปดพันหกร้อยแปดสิบห้า ล้านบาท โครงสร้างเศรษฐกิจการเกษตร กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่างหนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยสาขาพืชมีสัดส่วนมากที่สุด คิดเป็นร้อยละ แปดสิบจุดสามสอง รองลงมาคือสาขาปศุสัตว์ร้อยละ สิบสี่จุดเก้าศูนย์ และสาขาบริการทางการเกษตร ร้อยละ สองจุดเก้าห้า ส่วนสาขาประมงมีสัดส่วนเพียงร้อยละ หนึ่งจุดหกแปด และสาขาป่าไม้ร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ภาวะเศรษฐกิจการเกษตร กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่างหนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบว่าขยายตัวร้อยละ สองจุดสาม เมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยพิจารณารายละเอียดแต่ละสาขาดังนี้ สาขาพืชขยายตัวร้อยละ สามจุดศูนย์ โดยพืชสำคัญที่มีผลผลิตเพิ่มขึ้นได้แก่ ข้าวนาปรัง เนื่องจากปริมาณน้ำมีเพียงพอ เกษตรกรขยายเนื้อที่ปลูกในพื้นที่ที่เคยปล่อยว่าง บางพื้นที่มีแหล่งน้ำเสริมและไม่มีโรคแมลงรบกวนมากนัก ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ เนื่องจากมีปริมาณฝนตกตั้งแต่ต้นฤดูสอดคล้องกับช่วงเวลาที่ต้องการ ทำให้ต้นข้าวโพดเจริญเติบโตดี เกษตรกรมีการขยายเนื้อที่ปลูกในพื้นที่ที่เคยปล่อยว่าง บางส่วนปลูกแทนมันสำปะหลัง อ้อยโรงงาน เนื่องจากปริมาณน้ำฝนมีเพียงพอ ราคาในช่วงที่ผ่านมาอยู่ในเกณฑ์ดี ทำให้เกษตรกรจึงเอาใจใส่ผลผลิตมากขึ้น ยางพาราเนื่องจากเนื้อที่เปิดกรีดใหม่เพิ่มขึ้น ประกอบกับต้นยางส่วนใหญ่อยู่ในช่วงอายุให้ผลผลิตสูง และราคาจูงใจจึงดูแลรักษาผลผลิตมากขึ้น และทุเรียนเนื่องจากเนื้อที่ให้ผลที่เริ่มให้ผลผลิตปีแรกเพิ่มขึ้น และปริมาณน้ำมีเพียงพอ และสภาพอากาศเอื้ออำนวย ส่วนผลผลิตพืชที่ลดลงได้แก่ ข้าวนาปี และมันสำปะหลัง ข้าวนาปี เนื่องจากประสบปัญหาอุทกภัยในช่วงสิงหาคมถึงตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เกษตรกรบางส่วนในพื้นที่ลุ่มต่ำต้องเร่งเก็บเกี่ยวผลผลิตหนีน้ำ ทำให้ผลผลิตมีความชื้นสูง และขายได้ราคาต่ำ ประกอบกับราคาปัจจัยการผลิตอยู่ในระดับสูง ทำให้เกษตรกรบางรายดูแลรักษาผลผลิตน้อยลง และมันสำปะหลัง เนื่องจากท่อนพันธุ์ดีหายาก ทำให้เกษตรกรไม่สามารถปลูกได้เต็มพื้นที่ ประกอบกับบางส่วนได้รับความเสียหายจากโรคใบด่าง สาขาประมงขยายตัวร้อยละ หนึ่งจุด หนึ่ง โดยผลผลิตประมงน้ำจืดเพาะเลี้ยงเพิ่มขึ้น เนื่องจากปริมาณน้ำเพียงพอและสภาพอากาศเอื้ออำนวย ส่วนประมงน้ำจืดจับจากแหล่งน้ำธรรมชาติเพิ่มขึ้น เนื่องจากภาครัฐมีโครงการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติและแหล่งน้ำในชุมชนอย่างต่อเนื่อง สาขาบริการทางการเกษตรขยายตัวร้อยละ สองจุดสาม เนื่องจากการใช้บริการเครื่องจักรกลการเกษตรเพิ่มขึ้น ตามกิจกรรมเพาะปลูกและเก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวนาปรัง ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์และอ้อยโรงงาน และสาขาป่าไม้ขยายตัวร้อยละ ศูนย์จุดแปด เนื่องจากองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ เพิ่มปริมาณการผลิตไม้สักเพื่อจำหน่ายให้กับผู้ประกอบการแปรรูปทั้งในและต่างประเทศ ขณะที่สาขาปศุสัตว์หดตัวร้อยละ หนึ่งจุดสอง โดยสุกรและโคเนื้อ ลดลงเนื่องจากต้นทุนอาหารสัตว์สูงประกอบกับราคาโคเนื้อปรับตัวลดลงต่อเนื่อง ทำให้บางรายลดปริมาณการเลี้ยง ส่วนไก่เนื้อเพิ่มขึ้นจากเกษตรกรขยายการผลิตให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาด สำหรับแนวโน้มภาวะเศรษฐกิจการเกษตรกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่างหนึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ หนึ่งจุดสอง ถึง สองจุดสอง เมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยพิจารณารายละเอียดแต่ละสาขาดังนี้ สาขาพืชคาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ หนึ่งจุดหก ถึง สองจุดหก จากผลผลิตข้าวนาปี ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ อ้อยโรงงาน ยางพารา และทุเรียนเพิ่มขึ้น เนื่องจากปริมาณน้ำฝนเพียงพอ การปรับเปลี่ยนพื้นที่ปลูกมันสำปะหลังไปปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ และไม้ผล ไม้ยืนต้น มีเนื้อที่ให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น สาขาประมง คาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ ลบ ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดเจ็ด โดยผลผลิตประมงน้ำจืดเพาะเลี้ยงและจับจากแหล่งน้ำธรรมชาติเพิ่มขึ้น เนื่องจากปริมาณน้ำเพียงพอ เกษตรกรจึงขยายการผลิตเพื่อรองรับความต้องการของตลาด รวมถึงการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำลงสู่แหล่งน้ำชุมชนมากขึ้น สาขาบริการทางการเกษตร คาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ หนึ่งจุดสี่ ถึง สองจุดสี่ เนื่องจากการใช้บริการเครื่องจักรกลการเกษตรเพิ่มขึ้นตามกิจกรรมเพาะปลูก และเก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวนาปี ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์และอ้อยโรงงาน และสาขาป่าไม้ คาดว่าจะขยายตัวในช่วงร้อยละ ศูนย์จุดแปด ถึง หนึ่งจุดแปด เนื่องจากองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้มีแผนเพิ่มปริมาณการผลิตไม้สัก เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้ประกอบการแปรรูป ขณะที่สาขาปศุสัตว์คาดว่าจะหดตัวอยู่ในช่วงร้อยละ ลบ ศูนย์จุดเก้า ถึง ศูนย์จุดหนึ่ง จากผลผลิตสุกรและโคเนื้อลดลง เนื่องจากต้นทุนการผลิตสูงและราคาขายไม่จูงใจให้ขยายการผลิต ด้านปัจจัยสนับสนุนและปัจจัยเสี่ยงที่ต้องติดตามเฝ้าระวังได้แก่ ปริมาณน้ำฝนและน้ำในแหล่งกักเก็บน้ำมีปริมาณเพียงพอ การดำเนินนโยบายและมาตรการของภาคส่วนต่างๆ สถานการณ์ราคาสินค้าเกษตรหลายชนิดอาจไม่จูงใจให้เกษตรกรดูแลรักษาผลผลิตอย่างเต็มที่ และราคาปัจจัยการผลิตยังอยู่ในระดับสูง ทั้งนี้ สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ สอง จะได้ติดตามสถานการณ์ภาวะเศรษฐกิจการเกษตรอย่างต่อเนื่อง แล้วนำเสนอให้ที่ประชุมรับทราบ เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในการพัฒนา หรือเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตภาคเกษตรต่อไป